2 3สวัสดีครับพวกผม Tstasak นี่เกม Alien Shooter 2 ครับ The Legend น่าจะเป็นเกมย้อมแมว <laughs> ก็เหมือนมันเอามา remaster จากภาคเก่าอะภาคเก่ากึกอะโอเค ก็เล่นไปสักพักแล้ว ก็น่าจะไม่ได้เล่นจบครับ เพราะว่ามันหลายด่าน โอเค เดี๋ยวน่าจะได้ตั้งค่าเสียงใหม่ก่อน เสียงน่าจะเท่านี้แหละ พอดีแล้ว ถูกละ โอเค มาหาคนนี้หน่อยสิ ลุย สลับปืนก็ทั่วไปฮะ เดี๋ยว ลืม restock ของ เอ้ยไม่เป็นไรหรอก ใช้ปูตีไปก่อน 3ระเบิด โอเค ขอบคุณนะที่เสียเวลามา ไปทางทิศไหน ตามลูกศรนะ <laughs> เกมนี้ถ้าไปไม่ถูกก็ตามลูกศรไป ก็จริงๆครับเป็นภาค รีเมคจากอันนั้นแหละ นั่นไง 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 พูดภาษาขัดคำ โอเค เป็น regroup นะ แล้วไงต่อ โอ้ย ไปที่ไหนของมันวะ อ๋อฮะ เดี๋ยว reload ก่อน อุปสรรคมากเลย โอ้ย มองไม่เห็น โอ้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  อ้าว ติดอะไร เนี่ย มันชอบติด โอ้ย มันอะ เดือดจริง เดือดจริง อันนี้เดือดจริง โอเค นิ่งยัง ไม่มาทางนี้ใช่ไหม อ๋อถูกละมาทางไหนถูกละ อ่ะฮะ หุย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  โอเคกลับเข้าฐาน เบสิบช็อต มันก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ นะ เดี๋ยวน่าจะได้ยาวๆหลายภารกิจอยู่ ตอนนี้เงินมีอยู่ 12,000 โอเค เปลี่ยนปืนก่อน ช่วงนี้ปืนเยอะ 243 ขาย ขาย ช่วงนี้มีอะไรไม่มีอะไรขายไปก่อน โดนตอนนี้ 97% 47 โอเค ได้อยู่ เกาะ อันนี้ เป็นเกาะ ขาย อันนี้สำรองไว้ อันนี้น่าจะดีกว่านะ ขายไป โอเค ขอดูปืนนะครับ มีอยู่ 16,000 อันนี้ลูกซอง 162 อันนี้ 50,000 สีทอง ก็แรงอยู่ฮะ ถ้าสีทอง อ๋อ ก็เอามาแทนตูตี ขายหมด ตอนนี้เม็ดคิดเหรอ เอามาให้เยอะ เอามาเลอะๆ โอเค เท่านี้แหละ โอเค มาหาคนนี้ ไฟเวฟฟูลรีแพร์ อะไรวะ กดไปก่อน อ๋อ รีแพร์พวกของ โอเค อันนี้ไว้ซ่อมของ โอเค โอเค ผมรู้ระบบแล้วครับ ครับ ระบบคุณชา ลืมรีโหลดกระสุนเลย โอเค มาเก็บกระสุนอันนี้เฉย อ๋อ ในปืนใหม่ด้วย โอเค ปาระเบิดไป แต่โดรนก็ดีนะมันช่วยได้เยอะอยู่นะ พวก sniper วะ โอ้ยเยอะๆนี่เยอะเกินนี่เยอะเกิน โอเคเหลืออันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ โอเค กลับรถกลับรถ มาอีกสักภารกิจหนึ่ง พอหอมปากหอมคอ โอเคนี่ up rank up stat ระเบิดไว้นี่ก่อน ไม่ได้ restock เลย เต็มสุดสุด5ไปสายไหน Assault Defense กับมันยังไม่มี point อ่ะจะให้มาทำอะไรล่ะ ไอพวกนี้นี่ มันยังไม่มี point นะ เดี๋ยวขายปืนเล่นก่อน ปืนตะปู อันนี้ไม่ทำอะไรไม่รู้ ใส่ไปก่อน อ๋อ นี่ไงไว้ใส่ตรงนี้ โอเคขอ repair ปืนก่อน กด Tab เอา นี่แหละดีสุดละ ตอนนี้อยากได้หมวก หมวก ซื้อใส่เลย อ้อ เนี่ยว่าแต่ไอ้ตัวนี้ใส่ไงนะ ไม่ได้ใช้ครับเหมือนกันไม่ได้ใช้ขายทิ้ง อือฮึ เดี๋ยว โอเคเท่านี้แหละ อ่าฮะ ของเยอะเหลือเกินเนี่ย โอเคฝัง เดี๋ยว ก็ผิด มันมีของชิ้นหนึ่งนะที่ยังไม่ได้ซื้อ นี่หกเหลี่ยมซื้อมาก่อนสี่เหลี่ยมเอามา พอดีปรับแต่งให้มันเสร็จเลย อ่าฮะ แล้วก็อันนี้ ใส่ให้มันครบ โอเคพร้อม มาลองดู โอเค อู้ อุ้ยกดผิดนั่นไง เสียระเบิดฟรีเลย โอเคมา เอามาอยู่แล้ว โอเคมา ไป มาไงเพื่อนเจอเพื่อนละ เอา ให้อยู่ survival ไม่ตามอะไรเหรอไอ้เวียน เมกทำมันอะไรวะ อยู่อ๋ออยู่บนในวง อย่าทันอยู่ทันอยู่ นั่นแหละ เก็บก่อน <laughs> เมื่อกี้เสียระเบิดฟรี สี่ฮิตเลยนี่ว่ะ รีแพร์กระสุน โอเค มันเป็นภารกิจสั้นๆอ่ะมันไม่เหมือนภาคก่อนๆอ่ะ อัดระเบิดไปเลย สักลูกไป เดี๋ยว ระเบิดหมดไวเนาะ2 3 2ใส่เลย เนี่ยเป็นภารกิจแบบเงียบๆอ่ะ เนี่ย แล้วก็ต่อเนื่องแล้วเป็นแบบต่อเนื่องต่อเนื่องอย่างนี้ สุดท้าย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 แล้วสุดท้ายแล้ว เดี๋ยว เราเปิดก่อน ทำอะไรบ้างแบตเตอรี่ ใส่ไปก่อน มา ท้าย ไอ้ฮอพุทโอเค นั่นไงถึงบอกไง แล้วก็แป๊บหนึ่ง โอ้สีทองว่ะ147ปืนนี้จะดี ลองดูลองดูไม่ลองดูก็ไม่เสียหาย เข้าอะไรเข้าไม่ได้ อ๋อเข้าได้ละ เดี๋ยวเห็นของว่ะ ตูตีสีทอง อุ้ยดีว่ะอยู่ด้วยเนี่ย แล้วยังไงต่อเนี่ย อ๋อไปทางนี้ต่อ โอ้เฮฟวี่ มันจะเยอะเกินไปแล้ว ขอโทษนะครับแสงมันอาจจะ ให้ปวดตาหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮิวก่อนฮิวก่อน ใส่เต็มครับจัดเต็ม นั่นไงกดผิดเลยรีแพร์จนได้ เดี๋ยวจะขอใช้ทรัพยากรดีๆก่อนนะ โอเคระเบิดไม่มีแล้ว เสื้อตูตีตูตี262โอเคตอนนี้ใช้ตูตีดู ไป ออฟ System C to door เปิดประตูไทยเปิดประตู นั่นแหละ เฮ้ยปืนแรงปืนแรงชอบชอบชอบ Critical ใส่นวมโอ้โหทุกปุ่มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เกินนี่เกินนี่เกินไปนี่เกินไป อือฮึ ติดอะไรวะ เออนี่ reload หลบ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 น้ำหลบน้ำหลบน้ำเฮ้ยเงินเงินเงิน นั่นแหละ จบแล้วเหรอ จบง่ายนะเนี่ย